ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็มาเป็นควันหลง ของกรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับคุณรังสิมันต์โรมครับ หลังจากอภิปรายเสร็จสรรพปรากฏว่าสมาชิกวุฒิสภานะครับสวอุปกิจ ก็ ฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาท ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องหนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับ เรียกร้อยล้านเลยเหรออุปกิจ ครับ มันมากไปหรือเปล่า อะรังสิมันต์เขาก็เพิ่งเรียนจบนะ เขาจะมีเงินที่ไหนไปให้วะตั้งร้อยล้านอ่ะ เชี่ยเท่เลยไงเอาสักพันล้านไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ อ่ะ ก็ปรากฏว่าศาล อาญานะครับ ก็ได้รับ มอบหมาย จากนายอุปกิจปาจริยางกูลสว ยื่นฟ้องนายรังสิมันต์โรมสส พรรคก้าวไกลข้อหาหมิ่นประมาท เนื่องจากการอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีในช่วงดึกของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรังสิมันต์ได้อภิปรายในหัวข้อเช็คบิลไทยดำจีนเทา โดยมีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นประมาทนายอุปกิจ ฮะ ก็เลยฟ้อง เรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาท นัดไต่สวนมูลฟ้องหนึ่งพฤษภาคม แล้วก็ วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะ อุปกิจก็ได้ฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ คู่คดีคู่ความของผมเนี่ยแหละครับ ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านเอ้า ทำไมอัจฉริยะห้าสิบล้านวะ ทำไมรังสิมันต์ตั้งร้อยล้านอัจฉริยะมีเงินเยอะกว่ารังสิมันต์ตั้งเยอะ นะครับ ก็ข้อกล่าวหาว่านายอุปกิจเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติด นะครับ สวอุปกิจเป็นใครครับ ก็เป็นทีมงานของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาครับเพราะว่าเป็นสวสองร้อยห้าสิบคน ที่พลเอกประยุทธ์เป็นคนแต่งตั้ง ไม่รู้ใครสรรหานะ ไม่ว่าประวิตรหรือประยุทธ์หรือใครก็ไม่รู้นะ แต่เป็นคนแต่งตั้ง นี่ก็คือเป็นสวน้ำดีเป็นคนดีของพลเอกประยุทธ์สวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยคนดีทั้งนั้น ไม่มีคนไม่ดีเลยสักคนหนึ่ง ดีหมดไม่ว่าจะเป็นหมอพรทิพย์ ไม่ว่าจะเป็น เสรี ไม่ว่าจะเป็นวันชัย กิตติศักดิ์ ดีหมด ดีมากๆผมว่าจะไปเป็นคนดีพลเอกประวิตรไม่เซ็นให้เป็นสวหรอกครับ นะ ก็ปรากฏว่า สวอุปกิจครูกลัวอยู่คนเดียวครับรังสิมันก็ไม่กลัว อัจฉริยะก็ไม่กลัว ใครหน้าไหนก็ไม่กลัว กลัวอยู่คนเดียวคือปารีณาไกรคุปต์ครับ เวลาปารีณาออกมาโพสต์อะไรแต่ละอย่างเห็นอุปกิจเงียบกิ๊บ เงียบ เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาเป็นอดีตเมีย นะครับ อุปกิจคุณอุปกิจนี่เป็นอดีตผัว <laughs> ก็เลยไม่ค่อยกล้าถือเพราะว่าผู้ชายเขาก็ให้เกียรติผู้หญิงอะเนาะ <laughs> ให้เกียรติให้เกียรติหรือกลัวก็ไม่รู้ อ่ะ จริงๆแล้ว ก็การฟ้องร้องก็เป็นเรื่อง ตามกฎหมายนะครับคุณอุปกิจก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องแต่จะชนะจะแพ้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้น ก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรคุ้มครองเขาเฉพาะคุ้มครองในสภา คุณโรมรังสิมันต์จะไปว่าพลเอกประยุทธ์ไปว่าพลเอกประวิตรหรือไปว่าใครก็ได้ ในสภาเนี่ยแหละ เขามีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับเพราะว่าคนในสภานะเขามีสิทธิ์ตอบโต้ได้ สมมติไปว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ยกมือตอบโต้ได้ ไปว่าสสคนไหนรัฐมนตรีคนไหนเขาก็ยกมือตอบโต้ได้แต่ถ้าไปกล่าวถึงบุคคล ภายนอกเขาไม่สามารถตอบโต้ได้เขาก็จะจะแจ้งความหมิ่นประมาทก็ต้องดูซิว่าศาลจะตัดสินว่าอย่างไร ว่าสสโรมนั้นหมิ่นประมาทหรือไม่ก็กันว่ากันอีกทีนะครับแต่ส่วนคุณอัจฉริยะเขาไม่ได้เกี่ยวกับสภาครับเขาเขาไลฟ์สดอย่างเงี้ยแหละครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ ก็ต้องโดน แจ้งความ ฟ้องร้องเช่นกันก็ไปดูกันที่ ศาลว่าจะตัดสินเป็นอย่างไรนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวซึ่งผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการปกป้องคุ้มครอง ประชาชนนะ อย่างผมเนี่ยนะ ใครจะมาด่าผมมาโจมตีผมอะไรผมผมผมก็คิดว่าผมจะไม่แจ้งความจับนะ เพราะว่าผมผมมีช่องทางที่จะตอบโต้ มาด่าผมผมก็ด่ากลับ มาด่าว่าผมผมก็ว่ากลับ เหมือนเช่นคุณอัจฉริยะ ที่ผมไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านท่านก็มีช่อง ทางตอบโต้นะแต่ปรากฏว่าท่านไปแจ้งความจับผม แต่ผมจะไม่แจ้งความจับใคร ให้คุณอัจฉริยะมาวิพากษ์วิจารณ์มาด่าผม ให้ท่านกล้าเอ่ยชื่อนามสกุลผมก็ จะไม่แจ้งความจับ นะเพราะว่าผมก็ตอบโต้ในสื่อของผมได้ อย่างสวแต่สวอุปกิจจริงๆแล้วก็ตอบโต้ในสื่อได้นะเพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะ ท่านก็มี แถลงข่าวก็ได้ว่าไอ้ที่ไอ้สสโรมมันพูดอ่ะมันไม่จริงที่อัจฉริยะพูดอ่ะมันไม่จริงอันนี้ก็ก็ได้แต่ท่านก็เลือกที่จะแจ้งความก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของท่าน มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไร ในเมื่อคุยถึงสวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของผมว่า ผมขออนุญาตไม่นับถือสวสองร้อยห้าสิบคน เพราะว่า เป็นผู้ที่ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แล้ว จริงๆการที่สวแต่ละคนออกมาให้สัมภาษณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นวันชัยไม่ว่าจะเป็นกิตติศักดิ์ไม่ว่าจะเป็น เสรีหรือเป็นหมอพรทิพย์นะก็ไม่ต้องไปให้ราคาหรอกครับ เพราะว่าในการเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งที่จะถึงเนี่ย บุคคลเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าจะเลือกพลเอกประยุทธ์เลือกพลเอกประวิตร หรือจะไม่เลือกคุณอุ๋งอิงไม่เลือกคุณอนุทินไม่มีสิทธิ์จะคิด มีสิทธิ์จะคิดนะครับแต่ไม่มีสิทธิ์ ที่จะทำตามที่ตัวเองคิด เพราะอะไรครับ เพราะว่าต้องรอฟังคำสั่ง รอฟังธง ตอนนี้ก็มีอยู่แค่สองธงนะครับ ว่าไม่ประวิตรก็ประยุทธ์ไม่ประยุทธ์ก็ประวิตรไม่ประวิตรก็ประยุทธ์คือสวทั้งหมดไม่มีสิทธิ์เลยว่าเฮ้ย ประยุทธ์ดีกว่าประวิตรนะเว้ยไม่ได้ครับ ถ้าธงเข้ามา ประวิตรก็ต้องประวิตรครับแต่เอ้ย ประวิตรดีกว่าประยุทธ์นะเว้ย ไม่ได้ครับถ้าธงเข้ามา ธงเข้ามาอะไรสวก็ต้องเลือกตามนั้นแล้วก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เหลือถึงสองร้อยห้าสิบเปล่าไม่รู้ ถ้าเหลือถึงก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการเลือกตั้งนายกครั้งที่ผ่านมา เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าประธาน พงเพชรไม่ออกความเห็น ก็มีสองร้อยสี่สิบเก้าคนที่เลือกพลเอกประยุทธ์ครับ ไม่มีเสียงแตกเลยครั้งนี้ก็เช่นกัน ก็ต้องเป็นแบบครั้งแรก เพราะอย่าลืมนะครับ คนไทย บุญคุณต้องทดแทนครับ ในเมื่อเราอยู่เฉยๆเราอยู่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราได้เป็นสวมีเงินเดือนกินแสนกว่าบาทอ่ะ แล้วก็มีคนนับหน้าถือตา แล้วก็มีผู้ช่วย ได้ผู้ช่วยเหมือนสสเลยนะมีผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยสวมีครบ นะมีลูกน้องอีกสี่ห้าคนน่ะโดยกินเงินเดือนหลวงอ่ะนั่งเครื่องบินก็ฟรีอ่ะ ไปไหนมาไหนก็ฟรีอ่ะ ประชุมกรรมาธิการก็ได้เบี้ยประชุมอ่ะ โอ้ มันถือว่าบุญคุณต้องทดแทนเลยจริงๆ นะครับเมื่อวานนี้ก็มาคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวมาที่พิษณุโลก ก็เห็นคนก็ไปต้อนรับกันจังเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะไปต้อนรับทำไมเนาะ ก็เป็นสว ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีซะหน่อย แล้วก็เป็นสวที่ ไม่ได้มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองก็ไม่รู้จะไปต้อนรับทำไมเห็นมานั่งดูแสงสีเสียงอยู่ ก็ไม่เป็นไร เขาเป็นพวกข้าราชการอะไรก็ต้องไปต้อนรับกันหน่อยนะ เราเป็นประชาชนธรรมดาเราก็ไม่ต้อนต้อนรับก็ไม่รู้จะต้อนรับ ทำ พระแสงอะไรนะครับมันได้เกี่ยวอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคนที่น่านับถือสสผมยังนับถือมากกว่านะ เพราะสสอย่างน้อยก็มาจากการเลือกตั้งของ พี่น้องประชาชนจะซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ก็มาในระบอบประชาธิปไตยอ่ะ ก็ยังนับถือมากกว่า นะ ก็เห็นไปนั่งกันหน้าสลอนโต๊ะ วี ไอ พี ไอ้พวกประชาชนก็อยู่โต๊ะขี้ข้า ไอ้พวกสวพวกหัวหน้าส่วนพวก วี ไอ พี ก็อยู่โต๊ะ วี ไอ พี นะพวกเราก็ไปนั่งอยู่โต๊ะขี้ข้าไปชะโงกอยู่ข้างหลังกัน นะครับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ครับก็ต้องมาดูกันสิว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น กับคดีนี้แต่มันเป็นคดีจิ๊บๆนะครับจะเรียกไปเถอะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็เรียกไปเถอะ มันมีมีมีชื่อเสียงถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นร้อยล้านเลยเหรอ มีชื่อเสียงห้าสิบล้านเลยเหรอนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมในนามประชาชนราษฎรเต็มขั้นผมไม่สนใจใครทั้งสิ้นจะหน้าอินหน้าผมจะใหญ่โตหาเหวส้นตีนส้นมืออะไรก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับ ผมนับถือประชาชนครับ นับถือแม่ค้านับถือรปภนับถือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนับถือแก๊ปนับถือทุกคนที่เป็นประชาชน นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมไลฟ์ในช่องกริชโพสต์ ชาแนล ของผมขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณที่ช่วยซื้อของครับ ผมก็มีกล้วยตากมาขายนะครับกล้วยตากบางกระทุ่มพิษณุโลกครับห้าซองสองร้อยบาทครับ ผมได้ฉายาจากสสวันอยู่บำรุง ให้เกียรติผมตั้งฉายาว่าไอ้ยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก ผมภาคภูมิใจมากนะครับขอบคุณนะ ที่พูดถึงผมและขอบคุณที่ให้ฉายา ผมเพราะว่าคนที่ขายกล้วยตากที่พิษณุโลกครับเป็นข้าบดีทุกคนเลย มีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านทุกคนเลย นะครับเพราะกล้วยป่านี่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนี้นะ จริงๆอร่อยที่สุด ในประเทศนี้ก็คือกล้วยตากบางกระทุ่มครับ เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับ ก็จะมีกระถาง แคนตัส มีน้ำหอมลิปสติกสายมู มีหมวกกิจโพสต์ชาแนล แล้วก็มี กล้วยตากเนี่ยแหละครับ สำหรับท่านจะบูชาพระนางพญาสยามนะครับ ก็ราคาเปิด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสกนะพิธีใหญ่มาก หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีนะครับ สำหรับผู้ที่จะร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับตอนนี้เสร็จแล้วอยู่ที่วัดราชบูรณะแล้วแต่เหลือฉัตร ต้องสร้างฉัตร ให้สมเกียรติท่านหน่อย ก็ขอบริจาคนะครับบริจาคพันหนึ่งก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ก็สำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง ก็โอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง จริงๆนะครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ วันนี้ขอท่านมีความสุขมากๆครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่าง